สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนรายวิชาภาษาไทยกับครูส้มนะคะ วันนี้นะคะครูก็จะมาทบทวนเรื่องคำเป็นและคำตาย ซึ่งนักเรียนชั้นป .4 เนี่ยได้เรียนเรื่องนี้ไปแล้ว แต่วันนี้คุณครูจะมาทบทวนอีกครั้ง เพื่อให้นักเรียนได้มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ไปทบทวนความรู้เบื้องต้นกันก่อน มาตราตัวสะกดเนี่ยมีทั้งหมด 8 มาตราด้วยกัน ก็คือมาตราแม่กน กม เกย เกิล กง กก กบ และมาตราแม่กดค่ะ ส่วนอีกหนึ่งมาตราก็คือมาตราแม่กอกา แต่ว่าครูส้มไม่นับว่ามันเป็นมาตราตัวสะกด เนื่องจากว่ามาตราแม่กอกาเนี่ยจะต้องผสมด้วยสระ เพราะฉะนั้นสระกับตัวสะกดเนี่ยแตกต่างกันนะคะ จึงมีแค่ 8 มาตราเท่านั้นนะ มาตราตัวสะกดนะคะข้อที่ 2 สระเสียงสั้น และสระเสียงยาวนะคะ สระเสียงสั้นยกตัวอย่างสระอิค่ะ อี สระอุค่ะ สระเสียงยาวนะคะ ยกตัวอย่างสระอี สระอูค่ะ ความแตกต่างระหว่างสระเสียงสั้นและเสียงยาวนะคะ ให้นักเรียนลองออกเสียงคำว่าอิพร้อมกับคุณครูค่ะ 1 2 3 อิ อีกครั้งค่ะ อิ เห็นไหมคะว่าพอเราออกเสียงสระอิปุ๊บ ลมหายใจของเราก็จะหยุดกึก หยุดแค่นั้น แต่ถ้าเป็นสระเสียงยาว เช่นสระอี ลองออกเสียงพร้อมกันค่ะ อี แล้วนักเรียนลองออกเสียงดูสิคะว่าสระอีเนี่ยจะไปหยุดตอนไหน หยุดตอนไหนก็คือตอนที่นักเรียนเนี่ยลมหายใจค่อยๆจะหมดนะคะ นี่แหละก็คือความแตกต่างระหว่างเสียงยาวกับเสียงสั้น ต่อมานะคะจะเป็นหลักการสังเกตคำเป็นและคำตาย เรามาเริ่มที่หลักการสังเกตคำเป็นก่อนนะคะ ข้อแรกเลย จะมีมาตราตัวสะกดทั้งหมด 5 มาตราด้วยกันค่ะ ก็คือมาตราแม่กน กม เกย เกิล และกงค่ะ หลักการจำนะคะ ให้นักเรียนจำคำว่า นมยวงเอาไว้ ทำไมถึงต้องจำคำว่านมยวง เพราะว่าอะไร เพราะว่านอหนูเนี่ยมาจากมาตราแม่กน มอม้ามาจากแม่กม ยอยักษ์มาจากแม่เกย วอแหวนมาจากแม่เกิล และงองูมาจากแม่กงค่ะทีนี้หลักการสังเกตคำตายข้อที่ 1 มีมาตราตัวสะกด 3 มาตรา ก็คือแม่กก กบ กดนะคะ หลักการจำก็คือจำคำว่ากบฏเอาไว้ ทำไมถึงต้องจำคำว่ากบฏ เพราะว่ากบฏที่สะกดด้วยตอประตักเนี่ยหมายถึงทรราชผู้ที่คิดทรยศประเทศชาติ ถ้าเป็นในสมัยก่อนนะคะ เขาก็จะมีการประหารคนที่คิดทรยศประเทศชาติใช่ไหม แต่ในปัจจุบันถามว่าการประหารเนี่ยยังมีไหมก็มีนะคะ แต่ว่าเขาไม่ค่อยนิยมใช้กันในประเทศไทย ส่วนใหญ่จะเป็นลงโทษแบบอื่น เช่นจำคุกตลอดชีวิตมากกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้พอประหารปุ๊บก็เป็นไงก็ตายใช่ไหม เพราะฉะนั้นจึงต้องจำคำว่ากบฏไว้ กบฏก็เลยต้องตาย เพราะฉะนั้นกบฏจึงเป็นคำตายนะคะกอไก่มาจากไหน มาจากมาตราแม่กกค่ะ บอใบไม้มาจากมาตราแม่กบ และดอเด็กมาจากมาตราอะไรคะ มาตราแม่กดค่ะทบทวนอีกครั้งหนึ่ง ให้นักเรียนท่องว่า เป็นนมยวง ตายกบฏท่องพร้อมกันค่ะ เป็นนมยวง ตายกบฏ เป็นนมยวง ตายกบฏ เก่งมากค่ะทีนี้มาทดสอบความเข้าใจกันนะคะ ยกตัวอย่าง คุณครูจะยกตัวอย่างคำคำหนึ่งมา คำว่าอะไรดีเอาคำว่าริน เดี๋ยวคุณครูเพิ่มให้มันมีความหนานิดนึงนะคะคำว่าริน รอ อี นอริน คำนี้เป็นคำเป็นหรือว่าคำตาย ดูจากตัวสะกดเลยค่ะ สะกดด้วยนอหนู นอหนูอยู่ในมาตราแม่อะไร อยู่ในมาตราแม่กล แม่กลอยู่ในคำเป็นหรือคำตายคะ อยู่ในคำเป็น เพราะฉะนั้นคำว่าริน จึงเป็นคำเป็นหรือคำตาย ตอบเป็นคำเป็นค่ะ ต่อไปนะคะคำที่สอง เอาคำว่าอะไรดีคุณครูจะยกตัวอย่างคำว่า กบ กบเนี่ยใช้บอใบไม้สะกดนะคะ ทีนี้หนูดูซิว่าบอใบไม้เนี่ยมันอยู่ในมาตราแม่กบ แล้วมาตราแม่กบเนี่ยอยู่ในคำเป็นหรือคำตาย ลองหาซิทางซ้ายมือของตนเอง อยู่ในคำตายใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำว่ากบเนี่ย เป็นคำเป็นหรือคำตาย ตอบ เป็นคำตายค่ะ คำว่าอะไรอีกยกตัวอย่างอีกหนึ่งคำ เช่นคำว่า สาบค่ะ สออา ปอสาบ ปอปลาเนี่ยจริงๆแล้วเราออกเสียงเป็นอะไรคะ เป็นบอใบไม้ใช่ไหม เพราะฉะนั้น บอใบไม้เหมือนกัน ก็อยู่ในมาตราแม่กบนะคะ มาตราแม่กบอยู่ในคำเป็นหรือตาย อยู่ในคำตาย เพราะฉะนั้นคำว่าสาบ จึงเป็นคำตายค่ะ มาหลักการสังเกตคำเป็นข้อที่2ค่ะ จะต้องผสมด้วยสระเสียงยาวนะคะ เพราะอะไร ให้หนูลองคิดซิว่า คำเป็นเนี่ยเขาเปรียบเทียบกันอะว่าสระเสียงยาวก็หมายถึงว่า มีชีวิตที่ยืนยาว ถ้ามีชีวิตที่ยืนยาวก็แสดงว่ายังไม่ตายจะต้องเป็นใช่ไหมสระเสียงยาวเช่นสระอะไรบ้าง สระอา สระอะไรอีก ที่เรายกตัวอย่างกันไปในสไลด์แรกๆ สระอู สระโอค่ะ ต้องผสมด้วยสระพวกนี้นะทีนี้มาคำตาย ข้อที่2จะต้องผสมด้วยสระเสียงสั้น ทำไมต้องผสมด้วยสระเสียงสั้น เพราะว่าคิดสั้นก็เท่ากับอายุสั้น อายุสั้นก็เท่ากับตายใช่ไหม เพราะฉะนั้นพออายุสั้นเนี่ยก็จะต้องอยู่ในคำตายใช่ไหมสระเสียงสั้นได้แก่อะไร อา อี โอ ทีนี้มาทดสอบความเข้าใจกันนะคะ คำว่า กะทิทีนี้ให้เด็กๆลองสังเกตซิ คำว่ากะผสมด้วยสระอะไรคะ สระอะ ซึ่งเป็นสระอะไร เสียงสั้นหรือยาว เสียงสั้นนะคะ คำว่าทิผสมด้วยสระอิ ซึ่งเป็นเสียงสั้นหรือยาว ก็เป็นเสียงสั้นอีก เพราะฉะนั้นบอกแล้วนะว่าถ้าคิดสั้นก็เท่ากับตาย เพราะฉะนั้นคำว่ากะทิเนี่ยเป็นคำเป็นหรือคำตาย ตอบ คำตายค่ะ อีกคำนะคะ คำว่า ปูนา คำว่าปูสระอูเนี่ยอยู่ในคำเป็นหรือคำตายคะ คำเป็น เพราะว่ายาวไง คำว่านา สระอา ออกเสียงได้ยาวไหม ออกเสียงได้ยาว เท่ากับว่ามีชีวิตที่ยืนยาว เพราะฉะนั้นคำว่าปูนาเนี่ย ออกเสียงยาวทั้งสองพยางค์เลย เพราะฉะนั้นอยู่ในคำเป็นหรือคำตาย คำเป็นค่ะ เริ่มจับทางได้แล้วใช่ไหมคะ ว่ามันไม่ยากเลย ต่อมานะคะ หลักการสังเกตคำเป็นข้อที่ 3 จะต้องผสมด้วยสระอำไอ ไอเอา ซึ่งเด็กๆอาจจะงงใช่ไหมคะว่า เอ๊ะ ในเมื่ออำไอไอเอาเนี่ยออกเสียงแล้วมันสั้นอะ มันออกเสียงยาวกว่านี้ไม่ได้ แล้วทำไมถึงเป็นคำเป็นล่ะ ในเมื่อกฎข้อที่ 2 บอกว่าจะต้องผสมด้วยสระเสียงยาวใช่ไหมมาดูเหตุผล เหตุผลนะคะ ก็คือสระอำเนี่ยออกเสียงเหมือนมีมอม้าสะกด ออกเสียงสิ อำ มันผสมอะค่ะ มันคือสระผสมที่ออกเสียงอะ บวก มอ เท่ากับอำ ก็เลยใช้ได้นะคะสระไอออกเสียงยอยักษ์สะกด ทำไมล่ะคะ ลองออกเสียงไอสิ ไอ มันเท่ากับอะ บวกด้วยยอยักษ์นะคะ คำว่าไอก็เขียนได้สองแบบใช่ไหม เพราะฉะนั้น จึงเป็นตัวสะกดเหมือนกันนะคะ ยอยักษ์เป็นตัวสะกดไอไม้ม้วนก็เหมือนกัน ทีนี้สระเอาล่ะคะ เอา ลองออกเสียงพร้อมกัน เอา ปากเราเนี่ยจะห่อเป็นวงกลมใช่ไหมคะ คล้ายๆเวลาเราจะออกเสียงต่อว่าวอแหวนเลย เพราะฉะนั้นเอาเนี่ยออกเสียงเป็นอะบวกด้วยวอค่ะ เท่ากับเอา ทีนี้เนี่ยมันมีตัวสะกดทั้งหมดนะคะ ถ้าให้นับตามจริงในปัจจุบันเนี่ยเขาก็ไม่นับแล้วแหละว่า M I I เอาคือสระ แต่ว่าให้นับว่ามันเป็นตัวสะกด เพราะว่า M I I เอาเนี่ยเป็นพยัญชนะแท้ เป็นสระแท้ผสมด้วยเสียงตัวสะกดนะคะ เราจะนับว่าเป็นตัวสะกดก็ได้ หรือว่าจะเรียกว่าเป็นพยางค์ก็ได้เหมือนกัน แล้วอีกวิธีจำ อันนี้เป็นทริคที่คุณครูอยากให้ดูนะคะ ดูซิว่าหลักในการจำคำเป็นเนี่ยมีมาตราตัวสะกด 5 มาตราด้วยกันใช่ไหม จำว่าอะไรคะ นมยวง ทีนี้หนูดูสิคะมอม้าเห็นไหมคะ อยู่ตรงนี้ อายอยักษ์อยู่ตรงนี้ แล้ววอแหวนอีกล่ะคะ วอแหวนอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้น เนี่ยมันอยู่ในคำว่านมยวงทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้น อัมไอไอเอาเนี่ย ก็อยู่ในคำเป็น นะคะ หลักการสังเกตคำตายข้อที่3นะคะ จะต้องไม่ผสมด้วยสระอัมไอไอเอา หมายความว่ายังไง ถ้ามีอัมไอไอเอาเนี่ย จะไม่นับว่าเป็นคำตาย ถึงแม้ว่าเสียงมันจะสั้น แต่มันมีตัวสะกดเป็นมอม้ายอยักษ์วอแหวนน่ะ มันก็นับว่าเป็นคำเป็นใช่ไหม เพราะว่ามันอยู่ในอะไร อยู่ในนมยวง ทีนี้มายกตัวอย่างคำนะคะคุณครูจะยกตัวอย่างคำว่าน้ำใจ ขอเปลี่ยนสี เป็นสีดำ น้ำใจ คำนี้เนี่ยเห็นไหมคะว่าสะกดด้วยอะไร สระอะไรคะ สระอำ ถ้ามีสระอำเนี่ยคำแรกเลย อยู่ในคำเป็นหรือตาย อยู่ในคำเป็นนะคะคำว่าใจก็มีสระไอไม้ม้วน อยู่ในคำเป็นหรือตาย ก็อยู่ในคำเป็นนะคะ เพราะฉะนั้น คำว่าน้ำใจเนี่ยเป็นคำเป็นค่ะ เอาอีกสักคำไหมคำว่าอะไรดีช่วยคุณครูคิดหน่อย คำว่าไมตรีก็ได้ ไมตรี มีสระไออยู่สระไอไม้มลายอยู่ในคำเป็นหรือคำตาย คำเป็นนะคะเพราะฉะนั้นพยางค์แรกเนี่ยคำว่าไมคือคำเป็นคำว่าตรีล่ะ มีสระอะไรสะกด มีสระอะไรผสมอยู่สระอี ซึ่งเป็นเสียงยาวถ้าเกิดเป็นเสียงยาวมีชีวิตที่ยืนยาวเนี่ยเท่ากับเป็นหรือตาย เท่ากับเป็นนะคะเพราะฉะนั้นคำว่าน้ำใจและไมตรีเนี่ยคือคำเป็นค่ะ ทีนี้ คำใดที่มีตัวสะกด เขียนผิดแล้วตรงนี้ตรงนี้ ขอแก้นิดนึงนะคะคำใดที่มีตัวสะกดเนี่ยไม่ต้องดูสระที่ผสมอยู่ให้ดูตัวสะกดเท่านั้นหมายความว่ายังไงยกตัวอย่างเช่นคำว่ากิน เป็นคำเป็นหรือคำตาย มันมีสระอีอ่ะคำตายอ่ะจะออกเสียงสั้นใช่ไหม จะผสมด้วยสระเสียงสั้นใช่ไหม เนี่ยมันมีสระอีอยู่แต่มันเป็นคำเป็นหรือคำตายล่ะ มันเป็นคำเป็นค่ะ เพราะว่าสะกดด้วย นอหนู คำเป็นเนี่ยก็คือนมยวง เห็นไหมว่ามันสะกดด้วยนอหนู เพราะฉะนั้นจึงเป็นคำเป็น เดี๋ยวคุณครูขีดไว้ให้โยงไว้ให้นะคะ ทีนี้คำว่าโชค ชอโอ กอโชค ถ้าเราสะกดนะ ต้องสะกดด้วยกอไก่ เพราะฉะนั้นคอควายเนี่ย ออกเสียงกอไก่ นะคะ กอไก่ก็อยู่ในมาตราแม่กกใช่ไหม เป็นคำเป็นหรือตายล่ะคำตาย ต้องใช้คำว่ากบฏ เพราะว่ากบฏก็คือผู้ที่ทำผิดจะต้องโดนประหารนะคะ ทีนี้ เท่ากับว่ามันก็เป็นคำ ตาย เพราะว่าโชคเนี่ยนับเป็นคอควายออกเสียงกอไก่นะคะ กอไก่ก็อยู่ใน กบฏ อันนี้ก็คือว่า ถึงแม้ว่ามันจะมีสระผสมอยู่ หนูไม่ต้องสนใจสระค่ะ หนูดูแค่ตัวสะกด เห็นไหมคำว่าโชค มีสระโอ ซึ่งเป็นเสียงยาว แต่มันไม่นับว่าเป็นคำเป็น ถึงแม้ว่าสระโอเนี่ยจะออกเสียงยาวที่มีชีวิตยืนยาว แต่ยังไม่ใช่คำเป็น เพราะว่ามีคอควายอยู่ค่ะ เราต้องดูที่มาตราตัวสะกดเท่านั้น ถ้ามีทั้งสระและพยัญชนะ มีทั้งสระและตัวสะกด ให้ดูที่ตัวสะกดนะคะ ยึดตัวสะกดเป็นที่ตั้ง ทีนี้เรามาทดสอบกัน มาเล่นเกมกัน เด็กๆชอบเล่นเกมใช่ไหมคะ รูปนี้รูปอะไรเอ่ย รูปมด รูปมดนะคะ ขอเปลี่ยนสีปากกาอีก ทีนี้ทริคการจำหนูดูได้ตรงนี้เลยนะคะ คำว่ามดเนี่ยเป็นคำเป็นหรือคำตาย ตอบคุณครูหน่อยสิ ดูซิว่าดอเด็กเนี่ยอยู่ในไหน มาตราแม่กด แล้วมาตราแม่กดเนี่ยอยู่ในเป็นหรือว่าตาย อยู่ในคำตาย เพราะฉะนั้นคำว่ามดเท่ากับ คำตาย ข้อต่อไปเลย ผู้ชายคนนี้เขากำลังทำอะไรอยู่ กำลังทำอะไรคะ กำลังกินอยู่ พยัญชนะตัวสะกดคืออะไร คือนอหนู สะกดด้วยนอหนูอยู่ในมาตราแม่กน แม่กนเนี่ยดูตรงนี้อ่ะดู นมยวง เพราะฉะนั้นคำว่านมยวงเนี่ยมีนอหนูไหมคะ มีตัวแรกเลยอยู่ในมาตราแม่กน เพราะฉะนั้นคำว่ากินเป็นคำเป็นหรือคำตาย คำเป็น ต่อมารูปอะไรเอ่ย ตัวโตโตมีงวง ร้องแปนแปน รูปช้างนั่นเอง ช้างสะกดด้วยตัวอะไร ตัวอะไรคะ งองู งองูเนี่ยอยู่ในคำเป็นหรือคำตายลองดูซิ คำเป็นหรือคำตาย ตอบ คำเป็นค่ะ อยู่ในมาตราแม่กงนะคะ นมยวง อันนี้มีสองพยางค์ รูปอะไร รูปภูเขา เป็นคำเป็นหรือคำตาย มาวิเคราะห์ทีละคำ สระอู ออกเสียงยาว แปลว่ามีชีวิตที่ยืนยาว เพราะฉะนั้นพยางค์แรกเนี่ยเป็นหรือตาย เป็นนะคะ ทีนี้พยางค์ที่สอง ขอเอาเขา ออกเสียงสั้น แต่ว่ามันคือสระเอาอะ คุณครูสอนไปแล้วว่าอัมไอไอเอาเนี่ยอยู่ในคำเป็นหรือว่าคำตาย คำเป็นนะคะ เพราะว่ามันเท่ากับ อะ บวกด้วยวอแหวน มีพยัญชนะวอแหวนอยู่อะ วอแหวนก็อยู่ตรงเนี้ย เนี่ยคำว่ายวงตรงนี้ เพราะฉะนั้นภูเขาเป็นคำเป็นหรือคำตายคะ ตอบ คำเป็นค่ะ ยากไหม ไม่ยากเลยนะคะอ่ะ ต่อมานะคะ ผู้ชายคนนี้เขากำลังทำหน้าตาแบบไหนอยู่ เขากำลังรู้สึกอะไร รู้สึก โกรธค่ะ ใครจะตอบว่าโมโหไม่ผิด แต่คุณครูจะตอบว่าโกรธก็ไม่ผิดเหมือนกันนะคะ สังเกตดูสระโอ ออกเสียงยาว เท่ากับมีชีวิตที่ยืนยาว เป็นคำเป็น แต่พอพยัญชนะท้ายที่เป็นตัวสะกดเนี่ย กรกรโอดอโกรธ เพราะฉะนั้นทอทงเนี่ยออกเสียงดอเด็กอยู่ละ มาตราแม่กดอยู่ในคำเป็นหรือคำตายคะ อยู่ในคำตาย เพราะฉะนั้นคำว่าโกรธต้องเป็นคำตายแน่นอน ข้อสุดท้ายนะคะ รูปนี้คือรูปอะไรเอ่ย สีฟ้าฟ้าที่เราใช้ดื่มอยู่ทุกวัน นั่นก็คือ น้ำค่ะ น้ำเนี่ยมีสระอะไรเป็นสระผสม สระอำมาจากอะไร มาจากอะบวกมอม้า จะเท่ากับอำใช่ไหม ทีนี้มอม้าเนี่ย มันอยู่ในนมยวงใช่หรือไม่ เดี๋ยวชี้ใหม่ มอม้าอยู่ในนมยวงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในนมยวงเนี่ยเป็นหรือว่าตาย ตอบคำเป็นนะคะทีนี้ยากไหมคะวันนี้ ไม่ยากเลยนะคะ ซึ่งคุณครูเชื่อว่านักเรียนหลายๆคนเนี่ยมีความรู้ แล้วก็สามารถที่จะต่อยอดไปในเรื่องอื่นๆได้แล้วล่ะ การบ้านของวันนี้นะคะ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยวิเคราะห์ชื่อของตนเองลงในสมุดนะคะ แล้วก็แยกให้ได้ว่าพยางค์แต่ละพยางค์เนี่ยพยางค์ไหนเป็นคำเป็น แล้วก็พยางค์ไหนเป็นคำตายนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ชื่อของครูก็คือ nantawan chaipan ใช่ไหม ครูก็จะแยกออกมาเป็นชื่อจริงและนามสกุล มาดูด้านซ้ายมือเราก่อนค่ะ ชื่อจริงของครูพยางค์แรก พยางค์ว่านัน เห็นไหมคะ มีนอหนูสะกด เพราะฉะนั้นเป็นคำเป็น ทะเป็นคำตาย วันก็เป็นคำเป็น แล้วเราก็ไปวิเคราะห์นามสกุลต่อค่ะ ชัยเป็นคำเป็น พันก็เป็นคำเป็น แค่นี้นะคะ ไม่ยากเลยสำหรับนักเรียนชั้นป.4 ที่เก่งที่สุดของคุณครูนะคะวิธีการทำนะคะ คุณครูได้บอกไปแล้วนะคะ ก็ทำลงในสมุดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ค่อยนำมาส่งนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ